ได้ใน story มันบ่ได้เวลาที่ลงก็ต้องเบิ่งอันเก่า ลบทิ่มเลย จะจิ้มหลาย มันเป็นเบาหวาน <laughs> ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้ยายพร อย่าจิ้มหลาย มันเป็นเบาหวาน จักเสียงไอต่อเสียงไอดอก ยังไม่ได้เก็บดีด้วยซ้ำพายุดหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าจานม ยายพรจะพากินมันเทศ หาที่ตั้งก็ ไอ้ขาตั้งอันนี้ พอตอนแกงสุกแล้วอะไรแล้วก็เอาผัก ผักนางออมเออผักกระแยงนี่แหละใส่
ลงไว้แต่สตอรี่
อืม อันใดเก่าป้าลบทิ่มเลยป้าเก็บไว้เห็นยัง เดี๋ยวมัน นั่นก็บ่กิน
มันปิ้งมันแซ่บเลยอ่ะ
บ่กินละ
นี่มันเหนียวมันเนี่ย
มันอันนี้ป้าสิ
มึงจะไปปิ้งเนี่ยมึงหมกขี้เถ้าไว้ให้แซ่บ
เออยอดวิวเฉยๆจ้าหวัดดีจ้าจาหนุ่มไปทำงานก็ออกไปเด้อ บ่เป็นหยังหรอกจ้า ไอ้พรสิกินจะทำงานต่อขายของต่อ ไปเล่นน้ำเพิ่นซื่อๆไปเห็นบ้านเขาป้าเอ้ยบ้านเขาเฮ็ดไหมงามกระโดกกระเดีย
เป็นหยังบ่รู้ว่ามันเป็นกรดไหลย้อน
โกโก้จ้ะไม่หวาน ยั่วยั่วอ่ะอย่างเดียวตีเนาะ
บ่มาหาเฮาดอก
วิ่งเก็บผ้า
เจ้าแต่ละจิตอยู่หุ่นบ่ได้เสียหุ่นเป็นหยัง
แม่มันก็ไม่ได้เสียไก่แทะชาปะนะ บ้านยายพรเรียกนางออมแถวนี้เรียกใบอะไรเนาะ ใบนางออม อยู่แถวบ้านย่านี่เรียกอะไรอยู่ขอนแก่นเรียกใบ ไปเล่นน้ำเพิ่นซื่อๆไปเห็นบ้านเขาป้าเอ้ยบ้านเขาเฮ็ดไหมงามกระโดกกระเดียคุณ
โกโก้เนี่ย
อืม กินบ่เนี่ยเตย จ้าขอบคุณที่แวะมายายพรก็ขายของก่อน ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ย ฝนตก ยายพรจะพากินมันเทศหาที่ตั้งก็ ไอ้ขาตั้งอันนี้ สวัสดีจ้า มา นี่ กินมันเทศกับยายพร ไม่ใช่ปลาสุ่มมันนั่นไอ้ปลา สุ่มไร้ก้างอะนะ ก็ชอบมัน มันก็เลยหาย ถ้ายายพรไปดูใครแล้วยายพรไม่ไปไหนดอกยายพรเหนียวจริงๆเด้ เหนียวแน่น
พ่อตอบไปใส่
โอ้ยห่อนเด้ ป้าไม่กินปิดไม่ได้ดอกจักไม่พอนาทีก็มาแล้ว เต็ม ยิ่งช่วงเล็กน้อยเลิกเรียนดีจ้า กินมันเทศ มาเช้านี่กินแต่ข้าวปลาสมทั้งชี ชีคือตรงไหนยายพรไม่รู้จักเขาว่าชี กล้องอ่ะนะกล้องข้างนอกอ่ะ แล้วปลาค่อยลง มาถ่าย
ทายไว้จัง
ฝนตกสามเม็ด อันนี้กำลังร้อนจะจะตกอีกว่าถ้าไม่ตกยายพรไม่ได้กินข้าวดอก ไม่ใช่ปลาสุ่มมันนั่นไอ้ปลา สุ่มไร้ก้างอ่ะนะ เขาชอบนะ นี่ กินมันเทศ มันเทศกับยายพร มันไม่กล้าไปถ่ายในบ้านเพิ่นให้เบิง อันถ่ายข้างนอกหน้าบ้านให้ดู บ้านเขางาม บ้านจานุ่มมีข่าวร้ายแบ่งไว้ให้ยายพรในเด้อ ปีนี้ไม่ได้กินดอกถ้ามันจะเป็นยังไง อยู่คือเก่า ทำไงก็ไม่ลบทำยังไงก็ไม่หาย เมื่อวานนี่มีมีเพื่อนหาผู้ติดตามห้าร้อยสี่สิบห้าคน ดึกดำบรรพ์ ไม่มีข้าวกิน ไปขุดมันเทศ ไปหาขุดเผือกขุดมัน มันไม่ใช่ปลาสุ่มมันนั่นไอ้ปลา สุ่มไร้ก้างอะนะ เขาชอบนะ ไม่เคยกิน ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไม่เคยกินทอดปลาสมยายเขามาขายอยู่หน้าบ้านเมื่อเช้านะ ปลาสม กินมันเทศแล้วก็แล้ว ข้าวเช้ากินซ้ายข้าวเที่ยงไม่กิน กินข้าว กินมันเทศแล้วก็แล้ว ข้าวเช้ากินซ้ายข้าวเที่ยงไม่กิน กินข้าว สวัสดีจ้า มา นี่ กินมันเทศกับยายพร มันเทศไม่ใช่มันหัวเสือ กินใส่ กินแล้วมันมัน มาเด้อไปเก็บผ้ากว่าจะขายของแล้ว วิ่งไปเก็บผ้าพี่น้องเอ้ยไปถึงผ้า ปลาสมทั้งชี ชีคือตรงไหนยายพรไม่รู้จักเขาว่าชี ไม่เป็นอาหารแบบเนี้ย ของดิบดิบอะไรยายพรไม่เคยกิน ปลาส้มปลาอะไร จะกินก็ต้องเอาไปนึ่งเอาไปทอด ปลูกในบ้านว่าไม่ให้หลายคือหลายแค่น้ำตาลเนี่ย มันต้องใส่น้ำตาลก็อร่อย บ้านจานนุ่มมีข่าวร้ายแบ่งไว้ให้เนี่ยพอในเด้อ ปีนี้ไม่ได้กินดอกถ้ามันจะเป็นยังไง ยังขี่ขานซะเนาะเตย
โอ้ย ยังว่ามีเครื่องซักผ้าก็ว่าสิแห้งบ่พ่อใหญ่บุญแล้วพอก็ซัก
พี่น้องเอ้ย เป็นตะยูตะยู งามงาม ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง ก็ยังไม่ได้กินด้วยกัน พอให้ได้อันนั้นโอ้ยมาร้อนถึง แบตยายพรก็จะหมดยายพร ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอให้ทุกคน หลายน้ำท่วม ทั้งนายายพรท่วมไม่เห็นต้นเข่าเลย น้ำหลายจริงๆปีที่แล้ว ไงเก็บผ้าพอง พองขายของ เขามาซื้อ เขามาซื้อขนม พอง
ตากผ้าไม่ยี่หมูกับพ่อใหญ่บุญ ออกแดดมาถึงมาถึงสองนาทีเอาแล้ว
มากินวิ่งเก็บแม่ลง ลงวิดีโออันไว้ลงคุณคิดอะไรอยู่นะเฮ็ดถ่ายวิดีโอข้างนอกอะนะ ถ่ายก็ได้ เอาไปแกงใส่ไปย่าง เขาใส่ใบ นางอ๋อมกินจานนมเมยยายพรวิ่งหัวละเออหัวสุกหัวซุน วิ่งไปเก็บผ้าเกือบไม่ทันพอไปเก็บยังแล้วเนาะมัน <laughs> ยายพรมาไล่ใส่มายองเนตกินอร่อย ยายพรไม่ได้ทำหรอกเลย ในคลิปเดียวตัว มันก็แชร์ได้ในสตอรี่มันบ่ได้เวลาจิลงก็ต้องเบิ่งอันเก่า ลบถิ่มเลยยังไม่ถึงประตูบ้านเลยหยุดแล้ว
หน้าต่างกับขี้ข้านติดแล้ว
บัดนี้เก็บแล้วเก็บเลย ไม่เอาออกมาแล้วพอ คุณ
โกโก้เนี่ย
อืม กินบ่เนี่ยเตย จ้าขอบคุณที่แวะมายายพรก็ขายของก่อนอร่อยบ้านยายพรเป็นอาหารที่ยายพรชอบกิน แต่มาอยู่นี่ไม่ไม่ไม่ทำกินไม่มีคนกินด้วย ตกเมื่อกี้
ตัวเห็นว่า
พอตอบมึงก็ชอบไอ้ปลาสม
แล้วบ่มักปลาสมนะ
สื่อ
ยัดเข่าหลายโพด
ไม่ใช่ ไม่ถึง ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านดอกหยุด สามเม็ด แล้วก็มึงจะนอนอยู่บ้านเนี่ยหรือรอด มึงมามากินเนี่ยแม่วิ่งเก็บผ้า ยังไม่ทันได้เก็บหมด
โอ้ยแต่ก็ตั้งสี่ล่ะ
บ้านยายพรเรียกนางออมแถวนี้เรียกใบอะไรเนาะ ใบนางออม อยู่แถวบ้านย่านี่เรียกอะไรอยู่ขอนแก่นเรียกใบ รถ ป้ามีสต็อกไว้อีหยังก็ลงได้หมดละ
อันเก่าเขาลงได้บ่
อันเก่าลงมาได้เด้ แต่อันใหม่ ไม่ถึง ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านดอกหยุด